เอโอสวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาแล้วกับช่องอาเหลียงครับผมวันนี้เนี่ยวันนี้เราไม่มากินครับผมเพราะว่าเราอยู่กันที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กครับผมและเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปเดินดูกันว่าในวันนี้เนี่ยเราจะได้ของเล่นอะไรหรือว่าเราจะได้ซื้ออะไรกลับบ้านนะครับผมกับเมกาสะพานเหล็กครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วนะ ก็เดินดูไปก็มีของมากมายนะ ตั้งแต่ art toy ยันแบบของเล่นกระจุกกระจิก มีทั้งแว่นตานาฬิกาหรือว่าอ c เซสซอรี่ต่างๆนะผม แต่ยังไม่เจออะไรที่โดนใจ ก็เดี๋ยวไปเดินดูชั้นถัดไปกันแล้วกันครับผม โอเคก็ระหว่างเดินมาชั้นสองชั้นสามเนี่ยก็จะมีเรื่อยไปเลยนะ ก็ตั้งแต่เกมของเล่นยันวัตถุมงคล <laughs> ด้านนู้น เออ ก็หลากหลายดีไปแต่ยังไม่มีอะไรที่ทำให้เราเสียตังค์ได้ เพราะว่าวันนี้เราจะแค่มาเดินเฉยๆ ใช่ไหม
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 ใช่ไหม เราจะแค่มาเดินเฉยๆนะ ไป
ท่องท่องไว้ในใจไม่ซื้อ
ท่องไว้ใจเราจะไม่ซื้อไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
เราจะคอยห้าม support กันและกันครับผม ไปชั้นต่อไปต่อ
อ๋อร้านนี้ก็มีที่เธอเจอ
โอเค ตอนนี้เดินไปเดินมาก็มาอยู่ที่ชั้นที่ห้านะ ก็จะมีทั้งของเล่นแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้องด้วยนะ นี่ของเล่น แล้วก็กล้องก็จะอยู่ฝั่งนู้น โอเค หลังจากเดินเดินไปผมว่าผมมีหลาย ๆ อย่างที่มันอยู่ในใจผมแล้ว อย่างแรกก็คือเมื่อกี้ผมเห็นกล่องสุ่มเคอร์บี้เว้ย ซึ่งเคอร์บี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กๆอะแต่ว่าเราก็ยังชั่งใจไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราเจอทุ่ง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 ซาอู อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ
อ๋อเป็นกรอบเคสแบบนี้
อ๋อ สแกนครับ อ่ะระหว่างเดินอยู่ที่ชั้นห้าครับผมก็ มี อะไรที่ผมสนใจมากเลยนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นร้าน art toy ที่ชื่อว่า No Joy No Toy นะครับผมนี่
ทอย no joy
เออ no ก็ถูกแล้วไง No Toy No Joy
เมื่อกี้บอก no joy no toy
อ๋อ นี่ก็จะมีของเล่นมากมาย เรียงรายกันอยู่นะครับผม โดยไอ้ที่ผมสนใจเนี่ย ก็จะเป็น อันนี้เลยฮะ อามิโทโฟใช่ป่ะ เออไม่ผิด นี่ ซึ่ง ผมสนใจนะ เอาจะยกบล็อกหรือว่าจะเอาอย่างละตัวดี แต่เมื่อกี้ต้นคลิปเราบอกอะไรนะ <laughs> เราจะห้ามกันแล้วกัน เราจะไม่ซื้อแต่นี่เขามีกิมมิกอันนี้ด้วยว่า
ไม่ซื้อ ถ้าคิดไม่ออก
ถ้าคิดไม่ออกให้เสี่ยงเซียมซี ฉะนั้นแล้วไปเราอย่างละตัวแล้วกัน อย่างละตัวกำลังดี โอเค อันนี้เสี่ยงแล้วมันจะมีเลขยังไงบ้างเอ่ย อ๋อเป็นสิบเอ็ดแล้วก็นับเลขไปอย่างนี้เหรอครับอ่ะเสี่ยงสักตัว ต้องอะไรอยากได้ secret อ่า ไม่ออก น่าจะได้ดังอย่างเดียวหยิบไปเลยดีกว่า
เลยหยิบเลย ไม่ต้องเขย่าหยิบเลย
โอเค
ไม่หมายถึงหยิบจาก
อ๋อหยิบจากในนี้เลย โอเคฟึบ ยี่สิบสี่เอาสักกล่อง เอาเป็น เอากล่องนี้แล้วกัน
แล้วจะเสี่ยงซีมซีทำไม
เอ้าก็หกไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกไง นี่ไงหกก็คือตรงนี้อึ๊บและนี่ก็คือกล่องที่หกเหมือนเดิมปึ๊บแล้วกูเสี่ยงเซียมซีทำไม <laughs> โอเค มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างไปดูกันอ่ะวันนี้ฝากตังค์ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นเออไอ้เมื่อกี้ อาวิตโฟเมื่อกี้ แล้วก็มีพระที่กำลังนอนอยู่ พระนอนนะ มันออกไปถึงอุบลละ แล้วก็ถ้าตัวที่อยากได้ผมอยากได้ตัวนี้วะอยากได้ <laughs> ไม่อินสตาแกรมก็ไอตัวที่นอนอยู่เนี่ยเทพีก็อยากได้นะแล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าจะเสียตังค์อะไรอีกฮะ เราจะไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอาตรงที่ชั้นหกนะครับผม เรามาร้านนี้ทีไรเราก็เสียตังค์ทุกที่มาดูว่าปีนี้เราจะเสียตังค์อะไรนะครับผม มีอะไรน่าซื้อบ้าง วันร้านเดียวก็หมดไปนิดหน่อยเองครับผม ที่จริงเกือบจะหมดเยอะกว่านี้แล้วชั่งใจตัวเองไว้ก่อนต้นคลิปใครบอกว่ากูจะไม่ซื้อของ
กลับมาขึ้น insert เลยไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ
เราจะไม่ซื้อเออไม่เป็นไรก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันว่าเราได้อะไรไปบ้างในสะพานเหล็กครับผมเราจะไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ
โอเคก็มาแล้วครับผมถึงที่พักของเราแล้วก็พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยไม่ได้สรุปอ่าอย่างรวดเร็วเนาะแต่ว่าก็จะมาสรุปกันตรงนี้ว่าเราได้อะไรกันมาบ้างจากการที่เราไปเดินสะพานเหล็กครับผมมาด้วยชิ้นแรกครับผมนี่เลยฮะเป็นกล่องอ่าการ์ดฟุตบอลนะครับผมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะได้มาในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะอ่ะอย่างที่สองที่ได้มาก็จะเป็นเซตนี้เลยดีกว่าก็จะเป็นนี่ art toy โซนพระ อามิโตโฟนะครับผม นี่อีกสามกล่องก็ได้มากล่องละประมาณสามร้อยตีว่าสามร้อยต่อมาที่ได้ก็คือเห็นเป็นโซนพระแล้ว <laughs> ก็เลยเห็นไอเนี้ยมันคล้ายๆดีมีมวยมวยผมดีก็เลยได้มานะเป็นชื่อว่า Idol Car อ่า Macaron Little Four Fruit by Box นะครับผมโซนพระเหมือนกันก็ได้มาราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อมาเดินเดินจากไอ้นี่ไงร้านอาตงร้านสุดท้ายใช่ปะก็จะได้เยอะหน่อยก็จะมีนี่ครับผมยกบล็อกมาก็จะเป็นชาควา ชาควาอันนี้ได้มาราคาพิเศษเนาะราคาลดก็หกตัวนี้หกร้อยบาทตกตัวละร้อยก็คุ้มเลย บล็อกต่อมาก็จะเป็น อันนี้ถามว่าเอออันไหนปั่นๆก็ได้อันนี้มาเขาบอกอันนี้ปั่นดีเป็นนกพิราบจากพริสดอทนะราคาสองร้อยบาท แล้วก็อีกอันนึงที่จะบอกว่าปั่นๆก็จะเป็นอันนี้เป็นแมวเขาบอกเป็นแมววิ่งได้กล่องนี้สามร้อยบาทอ่ะแล้วก็อีกอันนึงที่ปั่นก็เห็นอันเนี้ยมันเหลืออยู่คือตอนแรกจะยกบล็อกแต่ว่ามันเหลืออยู่ห้ากล่องอ่ะก็เลยซื้อมาเลยทั้งห้ากล่องนะเป็นคาปิบาร่าก็ตกกล่องละร้อยลดราคาอยู่ต่อมาเอาเป็นคือทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเนี่ยในคลิปเก่าๆชอบเปิดดิจิมอนมากก็เลยอ่าซื้อดิจิมอนมา กล่องนี้สองร้อยกล่องนี้อ่าสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็มีไอ้นี่จากห้าสิบสองทอย เป็นมิกกี้เมาส์นะครับผมราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เดี๋ยวนี้ art toy ราคาถูกเยอะมากเลยนะ เออแล้วก็สองกล่องสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้จากอ่าเดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนของคอสบีนี่ครับผมราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันแล้วก็อีกกล่องสุดท้ายก็คือมันชื่อว่า Immortal Punk นี่ ราคาสามร้อยบาท คือเดี๋ยวเนี่ยผมจะเก็บไอ้ที่ยกบล็อกครบอ่าครบๆเนี่ยกับการ์ดบอลเนี่ยไว้เปิดอีกคลิปหนึ่งนะแต่ว่าเรายังเหลือสิบกว่ากล่องเดี๋ยวจะมาเปิดสิบกว่ากล่องว่า เออในสิบกว่ากล่องเนี่ยเราจะได้ secret หรือเราจะได้ตัวที่เราอยากได้ไหมนะครับผมโอเคมาเราจะเริ่มเปิดจากอะไรก่อนดีเอาเอาอันนี้ป่ะนกพิราบ มาเรามาเริ่มเปิดกันครับผมเรามีอุปกรณ์บัตรดำก็จะกรีดด้านล่าง เออเรามาดูกันก่อนว่าเรามีตัวไหนอยากได้นะตัวที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือตัวที่ชื่อว่า Black Beard Mafia นะไม่ก็ตัวโถส้วมปั่นๆไปเลยไป เปิดกันเฮ้ยมันไม่มีมันไม่มีการ์ดด้วยและตัวที่เราได้เฮ้ย ได้ตัวโถส้วมว่ะ ตัวที่เราอยากได้ด้วยเออการ์ดของมัน ขออนุญาตไม่แกะแล้วกัน <laughs> แกะยากอ่ะตั้งไว้อย่างนี้แหละอ่ะตัวที่สองก็เอาเป็น นี้กัน ตัวแมวอันนี้มันก็จะเป็นแมวบนเครื่องดูดฝุ่นนะแมวดำแมวดำน่ารักแม่ก็เอาเป็นแมวส้มก็ได้กล่องนี้สามร้อยบาทราคาสูงเหมือนกันและเราได้เป็นได้เป็นได้เป็น ฟึบอ้าว อ๋อได้เป็นน้องแมวขาวอ่ะ อันนี้มันก็จะเป็น white cat ตัวนี้ไม่มี secret นะก็จะเป็นแมวที่แบบ ใช่
หัวพงกง
อ่ะอันต่อไปเอาอันไหนดีเอาเอาพระเอาพระเลยไหมเอาพระเลยไหมเอาซีรีส์พระเลยนะเริ่มจากอันไหนดีเอาเอานี่ก่อนอันนี้น่าจะเก่าสุดอามิโตโฟอยากได้อันไหนอยากได้อันอันมาร์กหน้าก็อยากได้นะอันอยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็นอันที่เป็นมาร์คมาร์กหน้านะสีชมพูอ่ะเออเปิดเลยช่วงนี้อ่ะคือ art toy มันก็เงียบๆลงนะอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งกระแสอะไรด้วยมาเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนกันขออนุญาตไม่ดูการ์ดด้วยไม่เห็นการ์ดเป็น ปึ๊บ ปึ๊บเป็นปึ๊บอุ้ย อันนี้ พระเล่นโน้ตบุ๊กอันนี้ป้าที่เราไปที่ร้านนั้นอะแล้วมันมี
ที่มีลายเซ็น
ใช่ตัวใหญ่ๆอะเอออันนี้ก็เป็น size mini สงสัยมันถูกชะตากับเราเว้ยอ๋อมันมีฐานนี้ด้วย เป็นฐานดอกบัว อ่ะ นี่พอใกล้ๆมันก็เป็นอย่างนี้ อ่ะต่อไปต่อไปสายพระต่อเลยอันนี้ก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะอันนี้อยากได้อันไหนอยากได้ชุดสีชมพูเหมือนกันก็ดีหรือเป็นไอ้ eating อันนี้ secret มี secret ด้วยนะก็จะเป็นท่านกำลังอยู่ในอ่างอาบน้ำนะ แต่อันไหนก็ได้มันปั่นเหมือนกันมา และตัวที่เราได้ไปดูการ์ดก่อนตัวที่เราได้ของ City Walk นี่ก็คือ ฟึบเอ้ยได้ตัวที่อยากได้ด้วยนี่ เทพีเสรีภาพ ต้องเป็นอะไรอ่าพระพุทธรูปเสรีภาพก็ผมก็จะถือไอติมแล้วก็ ถือเบอร์เกอร์นะ กล่องที่สามจากซีรีส์ Avitafo Love Lucky Healthy อันนี้น่าจะเป็นไอตัวที่เมื่อก่อนมันดังอยู่นะ เพราะว่าแบบว่ามีคนเปิดกันเยอะมาก เป็นแบบเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่หน่อย แต่ละอันเนี่ยมันจะมีความหมายนะทั้ง Lucky Love Free Happiness Work Healthy แล้วก็ Secret คือ Rich ซึ่งเราก็ต้องอยากได้ความ rich อยู่แล้วนะ ความรวยแต่ว่าอีกอันนึงอ่ะเอาเป็นไม่ lucky ก็ฟรีก็ได้อะไม่โชคดีก็ความฟรีไปเลย คือตอนนี้แบบกำลังคิดว่าแบบจะกำลังจะทำเปิด art toy ไปอย่างเดียวเลยไหมเพราะกับสลับกับอ่าคลิปกินนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยอยากจะกินให้น้อยลงนะก็เลยหาคอนเทนต์มาลงในช่องเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดี และเราได้เป็นอะไรไม่รู้เราจะไม่ดูก่อนเหมือนเดิม และเราได้เป็นเห็นสีดำๆด้วย เฮ้ยได้เป็นอะไรเนี่ย happiness เอ้ยเราก็ได้แปลว่าเราได้ healthy ดินี่ healthy ปีนี้เราสุขภาพดีแล้วแหละไม่ต้องห่วงเราจะต้องเจ็บป่วยเจ็บไข้ละจบกับอาวิตโฟหนึ่งละแล้วยังเหลืออันนี้เป็นซีรีส์คล้ายๆกันมันเปิดมาให้แล้วเอ้าเอาเห็นการ์ดเลยได้ตัวสีเขียวเฮ้ยหัวเขียวเหมือนกันเลยโอ้โหเขียวโทนเดียวเลยเออเทพีก็เขียวอะตัวต่อไปเราจะเริ่มอะไรดีเอามิกกี้เมาส์ไหมมิกกี้เมาส์เหลือตัวเดียวมิกกี้เมาส์นี้ก็ราคาร้อยแปดสิบบาทก็จะเป็นมิกกี้เมาส์แบบเวอร์ชันคลาสสิกนะจากห้าสิบสองทอยซึ่งตัวที่ผมอยากได้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวมันชื่อว่า Retro ที วี นะเป็นตัวที่ออกมาจากทีวีโอเคมาดูกันว่าเราจะได้ตามสมปรารถนาหรือเปล่าและเราก็จะได้เป็นได้เป็นฟึบอ๋อน้องกำลังใส่ถือคล้ายๆถุงยางก็ไม่ใช่ถือตะข่ายนะครับผมอ่ะต่อไปเราเปิดดิจิมอนกันซึ่งดิจิมอนตัว main ผมผมก็คือตัวปาตามอนนะปาตามอนหรือทาเครุเนี่ยเออมันก็เป็นตัวที่ผมชอบเราเปิดกล่องเล็กก่อนแล้วกันผมนี่ชอบดิจิมอนภาคแรกมากเลยมันยังตาตึงผมเลยตอนเนี้ยชอบมากชอบดูมากและเราได้เป็นและเราได้เป็นปึ๊บอ๋อได้พี่ชายนะเออเป็นพี่ชายของไอเนี้ยของตัวทาเครุอีกกล่องนึงครับผมก็จะเป็นตัวที่มีร่างแรกตัวปาตามอนนะนี่จะเป็นร่างแรกแล้วก็ร่างเต็มวัยแล้วก็ master ของเขานะอันนี้ถือว่าเราเปิดกันเร็วเหมือนกันนะและตัวที่เราได้ก็คืออันนี้ไม่เป็นไอ้นั่นด้วยดำๆมาอ๋อได้ไทจิครับผมหรืออากูมอนนี่เป็นการ์ดอย่างนี้อ่าอันนี้คือยี่สิบห้าปีของดิจิมอนนะจะได้อ๋อได้สาม สามอย่างอย่างนี้เลยก็จะเป็นตัวไทจิแล้วก็อากูมอนแล้วก็อีกอันนึงให้ประกอบกันนะนี่แต่เราจะไม่ประกอบเพราะว่าเราขี้เกียจเก็บเราจะเก็บใส่กล่องไว้มาเราเหลือเราเหลือพังเราเหลือกะปิปลาร้าแล้วก็เราเหลือเดดพูลในเดดพูลก็จะมี อ่าคนในซีรีส์ของ Deadpool and Wolverine นะก็จะมี Deadpool มี Blade มี Wolverine มี เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะมี Elektra Gambit แล้วก็เป็น Wolverine จากอ่า Weapon Omega นะก็คืออีก multiverse หนึ่งที่เป็น Wolverine ที่อ่าแขนด้วนอะแล้วก็มี Secret Secret เนี่ยได้คำคือ Human Torch ที่อ่าโดน Cassandra Nova ฟึบหนังเข้าไปเออส่วนตัวอยากได้นี่นะ Gambit นะเพราะผมชอบที่ shading มากหรือ Deadpool ก็ได้นะที่จริงผมชอบหมดเลยนะตัวละครพวกเนี้ยและตัวละครที่ผมได้ ก็คือ พี่เบลดนะครับผม อ๋อมันเป็นแบบหัวดุกดิกด้วย นี่ได้พี่เบลดอันนี้ก็อาจจะมีฐานปะอ่าใช่ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ต่อไปเอาพังแล้วกันนะแล้วเราค่อยปิดท้ายด้วยกะปิปลาร้าอันนี้พังก็จะเป็นวงดนตรีนะ Immortal Punk ก็จะมีทั้งเบสกีตาร์ลีดกีตาร์มีนักร้องมีกลองคีย์บอร์ดนะครับผมแล้วก็ Secret เนี่ยน่าจะเป็นตัวกีตาร์วาซาเขาบอกว่าเป็นกีตาร์อีกตัวหนึ่งนะ ส่วนตัวนี่อยากได้คีย์บอร์ดนี่ก็อยากได้นักร้องนี่ก็อยากได้เออเท่หมดเลยอยากได้ Secret แล้วกันได้เป็น เปิดมาได้เลยได้เป็น ปึ๊บ ได้เป็น ดีดกีตาร์นะครับผม อ่า แกะให้ดูเลย ไหนสิ อ่ะอย่างนี้เอาให้เห็นคร่าวๆอย่างนี้นะ นี่ตัวลีดกีตาร์ อ๋อตรงนี้ก็จะมีเป็นไมโครโฟนนะแล้วก็ อาจจะเป็นที่ยึดของมันและสุดท้ายและท้ายสุดครับผมนี่กะปิปลาร่ามันจะมีไม่ครบนะเพราะว่าได้มาไม่ครบ มีอยู่ห้ากล่องตัวที่อยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนักกล้ามนี่แหละเราลุ้นนะว่าห้ากล่องเนี้ยจะมี secret กับนักกล้ามที่เหลือเนี่ยแล้วก็ ปล่อยๆเข้าไปได้มาอันนี้กล่องหนึ่งหนึ่งร้อยบาทเองนี่ดูชัดๆนี่ ขอแกะแบบรวดเร็วเลยแล้วกันแกะออกมาตัวแรกของเราตัวแรกก็จะเป็นเอาเห็นแล้วละเป็นคาปิบาร่านั่งอยู่บนจระเข้นะครับผม แกะให้ดูเลยตัวอย่างตัวแรก เฮ้ยตัวก็เฮ้ยน่ารัก เป็นอย่างนี้ทุกคน เท่ดิและตัวที่สอง ไม่ดูการ์ด ก็จะเป็น โบ๊ะบะ เป็น อะไรเนี่ย คาปิบาร่าแบบขนขน เหมือนอันเนี้ยกีวีอ่ะ เฮ้ยเหมือนจริงๆเหมือนกีวีเลยสัมผัสมันไม่เหมือนตัวนั้นอะอันนี้มันจะชื่อว่า คาปิ อะไรสักอย่าง มาเด็กสามกล่องไปแบบไวๆและตัวนี้ที่เราได้ก็คือ เฮ้ย ได้ตัวทอง อ๋อ มันไม่ มัน มันไม่ใช่ secret หรอมั้ง เฮ้ย หรือเป็นวะ
สีเคส
secret เหรอ
Secret
เฮ้ย นึกว่า secret จะเป็นแบบไอ้นี่ เป็นแบบเขาเรียกว่าที่มันนั่งสมาธิ
จริง secret จริงๆ เพราะว่ามันหน้ากล่องมันมีแค่นี้
เฮ้ย เฮ้ย secret แตกว่ะ
ของแท้
รู้มั่ง
เฮ้ย มีนี่ด้วย มีฐาน มีหมวกของมันด้วย เออ secret secret จริงๆว่ะ เฮ้ย เราได้ secret เว้ย เฮ้ย secret แตกครั้งแรกในชีวิตเลยว่ะ คราวนี้ฮะ เราจะมาลุ้นกันแล้วว่า
นักกล้ามจะออกไหม
นักกล้ามจะออกไหม เราเหลือนักกล้ามกับ มันมีสามตัวให้ลุ้นก็คือ มีนักกล้าม มีนั่งสมาธิ คือตอนเนี้ยสาม เราลุ้นสองในสี่อ่ะ เราเหลือไอตัวกระดาษลัง มีนั่งสมาธิ มีไอถั่ว แล้วก็มีนักกล้าม เชื่อลุ้นกว่า ลุ้นกว่าอันนี้อีกอะ อันนี้ผมจะรีบเปิดไวๆเลย
Secret แตกจ้า
คราวนี้เราจะลุ้นว่าเราจะได้นักกล้ามหรือเปล่าแค่นั้นเอง ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่ใช่นักกล้ามละ อันนี้เป็น อ่า เป็นน้องถั่ว อันนี้ก็มันไม่ใช่น้องถั่วเลย มันคืออันเนี้ย ไอ้ระฆังที่พระเคาะ เสร็จไปอย่างนี้ ก็เป็นน้องถั่ว โอเค คราวนี้เราจะมา เราจะต้องลุ้นแล้วว่านักกล้ามเนี่ยจะออกไหม ตอนนี้
กล่องสุดท้าย
มี สามตัวที่เราก็คือนักกล้าม นั่งสมาธิ แล้วก็กล่อง ปัญหาคือเราจะได้นักกล้ามหรือเปล่า ขอละ ขอนักกล้าม ฉันอยากได้นักกล้าม ปึ๊บ จับมาแล้ว ไม่น่าจะใช่นักกล้ามว่ะ
ทำไมตัวมันอ้วน
ใช่ตัวมันอ้วน และเราได้เป็น ได้เป็น ฮะ อ๋อ
กล่อง
ไอ้กล่องนี่เอง นี่จริงๆถ้าเราลองได้กล่องนะ อาจจะได้ลุ้นว่าเป็นนักกล้ามหรือเปล่า เฮ้ย แต่ว่าเราได้ secret ไว้ก็ยังถือว่ายังดี เอ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ของแล้วก็มาคุยกันนะผมโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างกับการเปิด arttoy แล้วก็การเดินสะพานเหล็กในวันนี้ครับผมชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับผมซึ่งหลังจากที่อ่ะเราเดินผมผมพูดได้เลยว่าผมเนี่ยเดินที่นี่ปีละครั้งได้เลยก็ของก็จะมีอัปเดตมาอาจจะมีของเก่าของใหม่สลับกันไปนะที่ผมเอามาเปิดเนี่ยแต่ว่าพอกลับไปเดินมันก็แบบเป็นบรรยากาศที่อ่าที่ตรัง ก็ไม่ได้มีบรรยากาศอย่างนี้หรือว่าที่ไหนก็อาจจะไม่ได้มีบรรยากาศอย่างนี้เนาะอาจจะมีแบบว่าพวกคลองถมหรือว่าที่อื่นอีกนะแต่ว่าผมเลือกที่จะเดินสะพานเหล็กเพราะว่าทุกปีเนี่ยผมจะมาที่กทมใช่ไหมแล้วก็มาเดินสะพานเหล็กมาดูทั้ง ของเล่นแล้วก็ดูโมเดลต่างๆแล้วก็มาจุ่ม art toy นะก็อย่างวันนี้เออเป็นการได้ secret เป็นครั้งแรกด้วยถึงแม้ว่าเราจะได้ไม่ได้คาปิบาร่านักกล้ามก็ตามแต่ว่าก็ได้ secret ชดเชยมาเป็นการได้ secret ครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะเออแล้วก็ได้กลับมาทำคลิปแบบที่ไม่ใช่คลิปกินดูบ้างก็จะเป็นคลิปในการเปิด art toy แล้วก็เดินดูหาของเล่นนะครับผมยังไงใครชอบคลิปแนวนี้หรือว่า อยากจะเห็นคลิปอ่าแนวนี้อีกเนี่ยก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้ครับผมจะพยายามหาคอนเทนต์มาสลับนะครับผมกับคอนเทนต์กินนะจะได้ไม่เบื่อกันเออมีคอนเทนต์หลากหลายในช่องครับผม แล้วโอเคฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe ช่องอาเหลียงกันแล้วก็ฝากรายการเปิดเลยป่ะอยากให้ผมทำอะไรอยากให้ผมไปกินหรือเปิดของเล่นเซตไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆงั้นก็คลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนขออนุญาตเก็บของแล้วก็ชื่นชมกับตัว secret คาปิบาร่าสีทองของผมก่อนนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ bye